People have a very high degree of trust in ChatGPT, which is interesting because like A I hallucinates. It should be the tech that you don't trust that much. Part of that is if you compare us to social media or, you know, web search or something, where you can kind of tell that you are
ผมทึ่งและแปลกใจมากนะ ทำไมผู้คนถึงมอบความไว้วางใจให้กับ ChatGPT ทั้งๆที่มันเป็นแค่เทคโนโลยีที่เราไม่ควรเชื่อใจมากขนาดนั้น และ เอ ไอ ในปัจจุบันก็ยังให้ข้อมูลมั่ว คำตอบเรียบง่ายแต่กระตุกต่อมคิดของแซม อัลแมน ผู้บริหารสูงสุดของ OpenAI ที่ถูกถามเกี่ยวกับปมความไว้วางใจที่ผู้คนมีต่อ ChatGPT ไม่ได้พูดลอยๆ แต่ผลวิจัยล่าสุดที่ตีพิมพ์ในวารสาร PLOS Mental Health ชี้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในพฤติกรรมคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะ Gen Z ขอไม่ตัดสินใจเรื่องใหญ่ในชีวิต ถ้าไม่ได้ถาม เอ ไอ ก่อน ไม่ใช่แค่ทำการบ้าน แต่ถึงขั้นขอคำปรึกษาชีวิต แม้ผู้ใช้หลายพันคนทั่วโลกจะตระหนักดีว่า เอ ไอ สามารถทำผิดพลาดได้ หากความสะดวก ความเร็ว และความสามารถประหนึ่งผู้เชี่ยวชาญส่วนตัว ก็ทำให้มนุษย์ทำงานยอมหลับตาข้างหนึ่ง พึ่งพาฝากชีวิตไว้กับมันต่ออย่างสบายใจ ตามมาด้วยผลกระทบมากกว่าที่คาดคิด ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องการการตัดสินใจเด็ดขาด คุณจะเชื่อในการตัดสินใจของตัวเอง หรือเลือกที่จะเชื่อข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลจาก เอ ไอ ผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียชี้ กลุ่มตัวอย่าง สองในสาม เชื่อ เอ ไอ มากกว่าตัวเอง และยอมเปลี่ยนใจเมื่อ เอ ไอ ไม่เห็นด้วยกับแนวทางตัดสินใจของพวกเขา แม้กระทั่งคนในครอบครัวหรือนักบำบัดสุขภาพจิตมืออาชีพ ที่ผู้เข้าร่วมการทดสอบตอบว่า ชอบคำแนะนำจาก ChatGPT มากกว่า เพราะรู้สึกถูกทำความเข้าใจ ได้รับความเห็นอกเห็นใจลึกซึ้ง หากตัดเหตุผลด้านจริยธรรมอันดี กฎหมายและความเป็นไปได้ทิ้งไป เช่นเดียวกับรายงานจาก Digital Lives Decoded สองพันยี่สิบสี่ เผยข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับพฤติกรรมและทัศนคติด้านดิจิทัล ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทย ชัดเจนว่ามนุษย์ทำงานมีแนวโน้มสูงถึงร้อยละสี่สิบสาม ที่จะเชื่อข้อมูลที่สร้างโดย เอ ไอ Chatbot สะท้อนอิทธิพลปัญญาประดิษฐ์ส่งเสริมอีโก้ผู้ใช้งานทางอ้อม หล่อเลี้ยงด้วยข้อมูลที่ยืนยันความเชื่อเดิม จนมองข้ามข้อมูลแย้ง ปิดกั้นการเรียนรู้จากความผิดพลาด และไม่เปิดรับข้อมูลใหม่ๆ ประเด็นเรื่องความแม่นยำ ความปลอดภัยไปจนถึงคุณค่าในฐานะมนุษย์ผู้มีสติปัญญา จึงมักถูกหยิบยกมาถกกันบ่อยๆ อย่างที่เต๋าภูศิลป์ศิลปินสายเลือดหมอลำเห็นตามข่าว ในฐานะคนดังที่คลุกคลีกับสื่อโซเชียลเพื่อเข้าถึงแฟนๆ และมี ChatGPT เป็นที่ปรึกษาในบางครั้งบางคราว เตือนวิจารณญาณเป็นสิ่งสำคัญ ใช้เครื่องมือได้แต่อย่าใช้แล้วใช้เลย แนะต้องอยู่บนพื้นฐานความคิดเชิงวิพากษ์และตรวจสอบข้อมูลเสมอ โดยเฉพาะเมื่อนำไปใช้ในเรื่องสำคัญ เช่นสุขภาพ กฎหมายและการศึกษา เพราะ เอ ไอ ยังไม่ใช่เทคโนโลยีที่เชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โลกปัจจุบันนี้มี เอ ไอ เข้ามาจำลองภาพจำลองความเคลื่อนไหว ให้เราเชื่อถือเขามากขึ้น ChatGPT หรือว่าอะไรต่างๆ ที่มันทำให้เราได้รู้ได้เห็นอะไรที่มันแบบเฮ้ย เออว่ามันก็เป็นตุเป็นตะ แต่เราต้องมีวิจารณญาณอีกชั้นหนึ่งว่าในคำว่าเป็นตุเป็นตะอย่างเช่นอ่าสมมุติ search ชื่อเต๋าภูศิลป์นี่ผลงานอะไร ถ้าเข้าไปดูเต๋าภูศิลป์เป็นศิลปินชายจังหวัดอุบลราชธานี พ่อชื่อนั่นแม่ชื่อนี่ และเขาร้องเพลงได้ดีมากเลยนะ เพลงฝากเพลงถึงเธอเพลงอะไรเงี้ยอ่ะถ้าเป็นตัวเราอ่ะเราจะรู้ว่า โอเค อาจจะจริงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยทาง เอ ไอ ได้แต่ง แต่งให้มันดูแบบเอ้ยน่าสนใจมากขึ้น ขนาดตัวเราเรายังรู้เลยว่าข้อมูลเนี้ยมันไม่ได้ fact ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันอาจจะมีอะไรที่มันไม่ใช่ของจริงอะครับ ปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะมีการขายข้อมูลอะไรต่างๆ ที่ทำให้แบบเราอาจจะไม่ไว้ใจโซเชียล ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำได้ก็คือใช้วิจารณญาณก่อน คือเรื่องของสติในการใช้โซเชียลในการเสพโซเชียล
ในเวลาไม่ถึง สอง ปี ChatGPT อาจไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือช่วยงานอีกต่อไป หากกำลังกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการสื่อสาร เมื่องานวิจัยล่าสุดจาก Max Planck ในเยอรมนีเผย ผู้คนเริ่มมีสไตล์การพูด การใช้คำที่คล้ายกับ ChatGPT มากขึ้น นี่ไม่ใช่แค่เรื่อง เอ ไอ เลียนแบบมนุษย์ แต่กลับเป็นมนุษย์ที่กำลังเริ่มเลียนแบบภาษาของ เอ ไอ แบบไม่รู้ตัว ภาพของเหล่าหุ่นยนต์วายร้ายที่เข้ามากลืนกินความเป็นมนุษย์ อาจไม่ใช่แค่พล็อตภาพยนตร์ที่ดูเอาบันเทิงอีกต่อไป ถ้าข้อมูลทุกสิ่งรอบตัวเข้าใกล้ความเสมือนจริง สมจริงและแนบชิดชีวิตเรามากกว่าที่เป็น ถูกผิดจริงปลอมไร้เส้นแบ่ง ถ้า เอ ไอ คิดเองได้ไม่รอคำสั่ง แล้วใครจะเป็นคนควบคุม ชุดาลิมกมลธรรม ไทย พี บี เอส รายงาน